実在する。
ある海賊について話。
สวัสดีครับ ก็นี้เป็นงาน review นะครับ WCF นะครับ WT100 Koby นะครับผม นี่นะครับ ก็นี้เป็นงานมือสองเนาะของ ค่าย Dream Toy นะครับ ก็มาดูกล่องกันครับนี่ กล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีนะครับภาษาไทย ระบุนะครับ นะครับแล้วก็ บอกว่านะครับผมงานเซตนี้มีตัวไหนบ้างนะครับผมซึ่ง ผมก็ ขายไปเกือบหมดแล้วนะครับเหลือ 1 2 3เหลือ3ตัวนะครับนี่นะครับผมก็เลยเอามา review นะครับก็เดี๋ยวมาดูกล่องข้างในกันนะครับ นี่นะครับมันก็จะ ประมาณนี้นะครับเอานี้ไปก่อน ฮะนะครับก็ โคบี้โอ้สวยเลยเท่เลย ก็จะมีปกตินะครับก็จะมีนี่แหละครับเสาค้ำนะครับ ฐานนะครับแล้วก็ตัวโมเดล นะครับ นะฮะ นี่นะครับนี่ แล้วก็ ตืดตืดตืดขอนี่นะครับ ฝั่งนี้ มับเข้าให้นี่นะครับ มันก็จะ ประมาณนี้นะครับนี่ ผมไม่กล้ายัด แรงนะครับเดี๋ยวมันนะครับหักนะครับ นี่นะครับโคบี้นะครับ สวยงามนะครับทหารเรือ อันนี้ผ้าคลุมออกไม่ได้นะครับ โอเค ครับ โอเคครับผม ก็มาดูอีกมุมนะครับ อย่างเท่ นี่นะครับผมก็เป็นนะครับ รวมแก๊งนะครับแก๊งนะครับ ในเซตเดียวกันนี้ นะครับก็นะครับ นี่3ตัวนะครับผมเหลือ3ตัวนี้ นะครับโอ้ แขน ไม่เป็นไรปล่อยก่อน ปล่อยแล้วกันนะครับผม มือเดียวนะครับนี่ ให้เห็น